นี่ก็จะ มาดูการเชื่อม fillet 2F นะครับ 2F ก็คือหน้าขนานนอน แต่ process ในการจะเชื่อมก็คือเป็นฟลักซ์คอร์ ตัวนี้ลวด 1.2 มิลใช้แก๊ส CO2 PL ใช้เครื่องไอ OTC 500มาดูกันเลยครับว่าต้องใช้อะไรต้องปรับอะไรกี่อย่างในการเชื่อม ก็จะมีค่าแอมป์กับค่าโวลต์ความเร็วลวดกับโวลต์โวลต์คือกระแสไฟ ตัวนี้คือค่าแอมป์ แอมป์คือความเร็วลวดตัวนี้ก็คือปรับความเร็วลวดตัวนี้ก็ปรับค่าโวลต์ โวลต์คือกระแสไฟตัวนี้ก็เป็นลวด จะใช้ลวดฟลักซ์คอร์ของ ดีแซ นะครับตัวนี้เวลาใช้ก็แก๊สก็ต้องเช็คกันดีครับ แก๊สตอนนี้กดปุ๊บเช็คแก๊สเลยว่าแก๊สมันขึ้นกี่ลิตรต่อนาทีตอนนี้บอกได้ประมาณ12 ลิตรต่อนาทีนะครับ12 ลิตรต่อนาทีโอเคครับ หลักการเชื่อม ขนานนอน 2F นะครับ ดูชิ้นงานเลยนะครับ แนวแรกเนี่ยเราจะเชื่อมยัดไส้เข้าไปก่อนข้างใน เราจะยัดทำการเชื่อมให้มันหลอมให้เนื้อเหล็กด้านในมันจะหลอมติดกันก็คือปรับไฟก็ค่อนข้างแรงนิดนึง แรงนิดนึง นะครับตอนนี้เราใช้ เหล็กหนาก็10 มิลนะครับตอนนี้ความโตของชิ้นงานเนี่ย10 มิล เราจะเชื่อม3แนวแนวที่1คือข้างในแนวที่2ก็คือตีนข้างล่างแล้วก็แนวที่3คือตีนข้างบน โอเคนะครับ การ ทักษะการเดินลวดการเดินหัวเชื่อมเนี่ย มันก็มีไม่กี่แบบ แต่แบบเดินที่ให้มันหลอมละลายลึกแล้วก็สมบูรณ์ข้างในแนวเชื่อมก็คือเวลาเราเดินเนี่ยนะครับ เราจะต้องกระตุกไปข้างหน้ากระตุกข้างหน้ากระตุกไปปุ๊บหยุดกระตุกทีละ3 มิลนะกระตุกทีละ3 มิลแล้วก็หยุด3 มิลแล้วก็หยุด3 มิลแล้วก็หยุดแต่เราต้องควบคุมความนิ่งของมือเราให้ได้เพื่อที่จะให้มันเข้าไปใน ตรงกลางเนี่ยครับ มุมลวดเชื่อม ก็ อันนี้ก็10 องศาอันนี้ก็45 องศาชิ้นนี้ก็มา45 องศาจะอยู่ตรงกลางจะอัด ไปเข้าในมุมเลยนะครับ แล้วมุมเดินจะเอียงถอยหลังมาประมาณ5 องศาประมาณ5 ถึง 10 องศา ระยะอาร์คสติ๊กเงาเนี่ยประมาณ1 เซน1 เซนแล้วก็เดินเต๊บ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 ไปเลย โอเคนะครับเดี๋ยว สปั๊มก่อน เอานะครับแล้ววิธีการจับกาวเนี่ยต้องจับให้ใกล้กับชิ้นงานที่สุดถ้าเราจับไกลกับชิ้นงานมันจะ เสถียรไม่สมดุลไม่เท่ากัน นะเวลาจับก็จับให้ใกล้ชิ้นงานที่สุดหรือว่าจับที่ชิ้นงานเลยก็ได้ อัตราการไหลของกระแสไฟมันจะไหลได้ดีกว่า นะครับและวิธีการเดินเนี่ย ก่อนจะ ทำการเชื่อมนะ ต้องเดินดูก่อนว่าเดินไปสุดแนวเนี่ยว่าระยะการเดินอะไรการเดินมันฝืนไหมถ้ามันฝืนก็จัดท่านั่งอะไรให้ดี ลองโชกดูก่อนโชกสัก 2-3 เที่ยว มุมมองสายตา มุมมองต้องอยู่ด้านหน้าบ่อหลอมเพื่อจะควบคุมบ่อหลอมไม่ใช่มุมมองอยู่ข้างหลังถ้ามุมมองอยู่ข้างหลังจะไม่เห็นแนวเชื่อม มุมมองต้องอยู่ข้างหน้ามุมมอง เชื่อมแนวนี้เปิดมุมประมาณ5 องศาแล้วก็มุมมองก็ต้องอยู่นี่เลยนะ มันจะได้เห็นน้ำเหล็กโอเคนะครับ เป็นครบเอาละครับแนวที่สอง ก็ มุมอาจจะเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนกับแนวที่หนึ่งแนวที่สองคือตีนข้างล่างมันมา ตีนข้างล่าง ก็คือแนวที่หนึ่งจะอยู่45 องศาแนวที่สองจะขึ้นมาอีกนิดนึง จะปรับขึ้นอีกนิดนึงมุมนี้ก็เหลือประมาณ30 องศามุมนี้ก็60แล้วก็เวลาเดินก็ดูตีนแนวที่หนึ่งให้ดี แล้วก็ก่อนจะเชื่อมก็โชกตัวเองดูก่อนโชกปุ๊บ โชกดูก่อนว่าฝืนไหมถ้าฝืนก็ต้องปรับ โอเคนะครับมุมมองก็เหมือนเดิมมุมมองก็มองข้างหน้าเหมือนเดิมวิธีการเดินต้องเดินนิ่งๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมปัดปุ๊บ จะเห็นแนวเชื่อมเลย เดี๋ยวปัดก่อน
เอาแนวเชื่อม แถวที่สองเป็นยังไง
ก่อนจะเชื่อมแนวที่3ก็ต้องเจียพวกคราบพวกนี้ออกหน่อยหนึ่งพวกสเล็กพวกไอ้รอยที่มันเกินมาเนี่ยแนวเนี้ยต้องเจียอีกนิดนึงเดี๋ยวดูนะดูการเจีย ใบเจียแม่งหรือใบเจียใบ ที่เราเจียเนี่ยก็คือเจีย ให้มันเป็น guideline เวลาเดินแนวที่3มันจะได้ตรง มันจะมีมุมมองมีจุดมองอีกนิดนึงถ้าเราเจียมันใสๆ โอเคนะครับ แนวที่3แนวที่ แนวที่3แนวที่2มุมอย่างนี้ใช่ไหมแนวที่3มุมจะเอ็นลงมาอย่างนี้เลย เอ็นลงมาอย่างนี้เลยมุมนี้เป็น60องศามุมนี้เหลือ30องศา มุมมองมุมการเดินก็เอียงถอยหลังนิดนึงอันนี้90นี่เดินเอียงนิดนึงเปิดเพื่อให้ เป็นมุมมอง เปิดเพื่อเรามองเห็นในการเดินมองเห็นน้ำเหล็กหมด เห็นน้ำเหล็กหลอม เวลาก่อนจะเดินก็โชว์ก่อน โชว์ก่อนว่า มุมมองเราอยู่อย่างนี้วิธีการเดินเราถึงไหม ถ้าโอเคแล้วไม่ฝืนแล้วก็เชื่อมเลย เราก็ถ่ายแบบสามเหลี่ยมรูปอีกทีนึง